อิงฟ้า วราหะเล่าชีวิตย้อนมองตัวเองในอดีตกว่าจะมีวันนี้ไม่ง่าย กว่าจะมีวันนี้ไม่ง่าย อิงฟ้า วราหะ ภูมิใจกับความสำเร็จตัวเอง เล่าชีวิตย้อนมองตัวเองในอดีต เป็นกำลังใจให้ทุกคนมีความฝัน แฟนคลับคอมเมนต์สนั่น ยืนหนึ่งเรื่องความฮอตตอนนี้เป็นใครไม่ได้นอกจากอิงฟ้า วราหะ หรืออิงฟ้ามหาชนนางงามมากความสามารถทั้งร้องรำเต้น และล่าสุดกับบทบาทใหม่เป็นนักแสดงละครเรื่องบางกอกคณิกา ซึ่งเพิ่งเปิดตัวแต่กระแสตอบรับปังไม่ไหวจนล่าสุดณวัฒน์ อิสรไกรศีล ได้ประกาศขึ้นค่าตัวอิงฟ้าเป็นที่เรียบร้อยตอกย้ำกระแสความฮอตของอิงฟ้ามหาชน โดยอิงฟ้าโพสต์รูปก่อนเข้าวงการ จนประสบความสำเร็จทุกวันนี้ ระบุข้อความว่าวันนี้นั่งภาคภูมิใจกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของตัวเอง เลยมานั่งมองย้อนตัวเองในอดีต ความลำบากความดิ้นรนความอดทนและความกระตือรือร้น ที่จะผลักดันตัวเองและพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน เคยมีหลายครั้งที่คิดว่าสิ่งที่ฝัน คงเป็นไปไม่ได้ด้วยปัจจัยอะไรหลายๆที่เป็นอุปสรรค และปัจจัยหลักหนึ่งในนั้นคือการถอดใจไม่สู้และยอมถอย เกือบปีที่อยู่กับการยอมแพ้ มันล้มเหลวสิ้นดีและไม่มีอะไรดีขึ้นเลย กับชีวิต ขอบคุณตัวเองที่เลือกจะเสี่ยงกับความฝันดูอีกสักครั้ง และหลังจากนั้นก็สู้กับมันมาตลอด ไม่เคยหยุดพักไม่เคยคิดว่า ความพยายามจะตอบแทนเราด้วยความสำเร็จ ความมุ่งมั่นที่ไม่มีขีดจำกัด เลยทำให้เราฟังเสียงตัวเองมากกว่า คำพูดคนอื่นหรือเสียงนกเสียงกา ที่คอยบั่นทอนแรงกำลังของเรา สิ่งนั้นเลยทำให้เราเรียนรู้ที่จะพูดให้น้อยแต่ต่อยให้หนัก และความสำเร็จมันจะมีกลิ่นหอมหวาน ที่สะใจกว่าการลดคุณค่าตัวเองลงไปอยู่กับพลังงานลบจากคนอื่น แต่ถ้าอยากย้อนกลับไปได้ที่จะแก้ไขอดีต จะไม่ขอแก้ไขอะไรเลย แต่กลับรู้สึกอยากจะขอบคุณ ความล้มเหลวในครั้งนั้น ที่ทำให้เราเรียนรู้ได้ว่า การที่เราพยายามต่อสู้เพื่อความฝันหรือความสำเร็จในชีวิต หากเราล้มลุกคลุกคลาน เราจะลุกขึ้นได้เสมอและมีโอกาสถึงเส้นชัยมากกว่า การที่เรายอมแพ้ก้มหน้าและอยู่กับที่เฉยๆ ซึ่งบทเรียนนั้นมีผลกับชีวิตเราในตอนนี้และมันส่งผลดีเสมอ เป็นปุ๋ยที่ผลิตดอกให้เกิดรากฐานที่แข็งแกร่งกับเราในวันนี้ สิ่งที่จะบอกกับทุกคนคือไม่ว่าใครจะเจอปัญหาอุปสรรคความล้มเหลวอะไรก็ตามในชีวิตตอนนี้ จงเรียนรู้จักการยอมแพ้และตั้งสติเพื่อลุกขึ้นสู้กับมัน ชีวิตคนเราแพ้บ้างชนะบ้างไม่ใช่เรื่องแปลก ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจพยายาม และสิ่งสำคัญคือความอดทน แล้วสักวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้จะตอบแทนเราด้วยความสำเร็จเองหนึ่งในนั้นไม่ใช่ใคร มันคือเราเองอิงฟ้ามหาชน เป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอให้มีเป้าหมายและความฝันกับชีวิตและขอให้มีวันที่ดี มีพลังใจที่ดีด้วยในทุกๆวันเติบโตอย่างสวยงาม ขอบคุณที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ